รางวัลแพททิวแมนอันทรงเกียรติที่เจ้าชายแฮร์รี่ยอมรับจะได้ผลกับเขา ชื่อเสียงของซัสเซกกำลังลดลงทั้งในสหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา เจ้าชายแฮร์รี่ ความขุ่นเคืองทั้งสองด้านของมหาสมุทรแอตแลนติก จำเป็นต้องพูดการที่เจ้าชายแฮร์รี่ได้รับรางวัลนี้ไม่ได้ทำให้ทุกคนพอใจ นอกจากนี้ยังสร้างความขุ่นเคืองทั้งในสหราชอาณาจักรและในสหรัฐอเมริกาดังที่ เอ็กซ์เพรส อธิบาย ความตื่นเต้นของข่าวนี้ถึงขนาดแม่ของแพททินแมนชายชื่อเดียวกับรางวัลยังตกใจอีกด้วย แน่นอนว่าการเลือกกฎยุคแห่งซัสเซกนี้จะส่งผลเสียต่อความนิยมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่าขณะนี้เขากลายเป็นบุคคลที่มีความแตกแยกในสหรัฐอเมริกาพอๆกับในสหราชอาณาจักรโทรเลขระบุในเรื่องนี้ แฮร์รี่และเมแกน ความขัดแย้งในสิ่งที่พวกเขาพูดและทำ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับราชวงศ์อังกฤษวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของแฮร์รี่และเมแกนอย่างมากด้วยรางวัลใหม่นี้ สิ่งที่น่าขันในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาก็คือแฮร์รี่และเมแกนกล่าวว่าพวกเขากำลังจะออกจากราชวงศ์ดังนั้นสื่อจะปล่อยให้พวกเขาอยู่ตามลำพังแหล่งข่าวกล่าว เสริมและตอนนี้แฮร์รี่ก็อยู่ที่นี่กำลังขึ้นราคาสดทางโทรทัศน์จริงๆมันช่างน่าสมเพช หากคุณได้รับเหรียญรางวัลในกองทัพคุณก็ไม่ต้องคุยโวเกี่ยวกับมันดังนั้นความคิดที่จะปรากฏตัวในพิธีมอบรางวัลทางโทรทัศน์เพื่อเป็นเกียรติแก่บุคลากรทางทหารส่วนใหญ่จึงเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างยิ่งผู้ริเริ่มกล่าวต่อ มันเศร้าจริงๆที่ได้เห็นแฮร์รี่ซึ่งเป็นผู้ชายที่น่าทึ่งและทุกคนเคารพในการทำสิ่งนี้แหล่งข่าวบอกกับ Daily Beast